เรียกว่าแซ่บส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียว แบบว่าแซ่บสุดๆสำหรับนักแสดงสาว แตงโมนิดาภัทรวีระพงษ์ที่โพสต์ภาพความเซ็กซี่ส่งท้ายปี แต่ละรูปทำเอาอินสตาแกรมได้ระอุขึ้นอีกครั้ง โดยแตงโมนิดาได้ถ่ายรูปตัวเองถือดอกไม้ ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ แต่ที่ทำเอาหลายคนโฟกัสเป็นจุดเดียวกัน ก็คงหนีไม่พ้นภาพสะท้อนจากกระจกด้านหลัง ที่เผยให้เห็นชุดเซ็กซี่สุดๆของสาวแตงโม พร้อมเจ้าตัวได้โพสต์แคปชั่นว่า ทิ้งท้าย สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณพระเจ้า สำหรับปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ลึกสุดใจจริงๆ ลงสุดสุขสุด แฮชแท็กฟ้าหลังฝน งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ ทั้งอย่างชื่นชมความแซ่บสาดความเซ็กซี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อย่างแซ่บจี๊ดโดนใจกันสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพความแซ่บของสาวแตงโมกันเลยจ้า